ข้อที่ห้าเขาบอกว่ากำหนดให้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง f dash หนึ่งเท่ากับสองนะก็คือ diff เท่ากับสองแล้วก็ จี หนึ่ง เท่ากับสาม g dash หนึ่งเท่ากับสี่นะครับ ถ้า hx เท่ากับ fx gx ลบ fx ส่วน gx แล้ว จงหา h dash หนึ่งฮะ <laughs> อ่ะทำยังไง ต้องทำที่ hx อ่ะอืมทำยังไง
ต้องหาให้ได้ก่อน
เออใช่ไหม หาไอ้นี่ออกมาให้ได้ก่อนถูกป่ะ h dash x โรงเรียนเธอเรียกว่าเรียกไอ้ตัวนี้ว่า dash หรือว่าเรียกว่าอะไร
ปกติไม่ได้สนใจ
อ้าวเหรอ <laughs> แต่แต่เวลาที่ครูเขาสอนเขาต้องมีพูดเยอะเยอะแน่นอนเลยถูกป่ะเพราะว่าสัญลักษณ์นี้โผล่มาเยอะ เออฝากสักฝากฟังด้วยนะว่าเขาเรียกว่าอะไร
ปกติไปไปมึนกับวิชาไอ้ตรง หลังจากตัวสมการแล้วก็
เอออ่าอ่าฝากฝากฟังด้วยนะอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเรียกว่าอะไรนะฮะอ่าพี่เรียกว่า h x นะครับ หา h x ให้ได้ก่อนนะ ทำยังไงฮะ มันก็คือ diff ถูกป่ะ แจก diff ได้เห็นเครื่องหมายลบมา เห็นไหม แล้วเครื่องหมายลบมาตรงนี้ แล้วก็แจก diff ครับ ใช่ไหม อืมฮึ อืมอย่างนี้แหละ โอเค ข้างหน้าใช้สูตรอะไรฮะข้างหน้าใช้สูตรอะไรฮะ
อืม โอเค
ใช่ใช้สูตรผลคูณหน้าดิฟหลังมา หน้าดิฟหลัง ถูกไหมเดี๋ยวนะพี่ อ่าพี่เขียนอย่างนี้แล้วกันนะหน้าดิฟหลัง บวกหลังดิฟหน้า ถูกไหมฮะข้างหน้าใช้สูตรผลคูณ ข้างหลังใช้สูตรอะไรครับ ขอวงเล็บใหญ่ๆมาก่อนเลยรอไว้ก่อนเลย ข้างหลังใช้สูตรอะไรครับ
ก็ล่าง
ล่างดิบบน
ล่าง
อือฮึ เห็นไหมเริ่มเป็นแล้วใช่ปะแล้วก็ลบบนดิบล่าง แล้วก็ส่วน ล่างกำลังสอง จบไหม อ่ะจบไหม จบไหม นะจบใช่ไหม ตกลงข้อห้าเนี่ยใช้ทั้งสองแบบเลยนะใช้ทุกสูตรเลย <laughs> ถ้าถ้าพี่เป็นครูจะออกข้อสอบพี่ก็ต้องออกข้อห้าเลยแหละ <laughs> ถูกไหมฮะเออใช้ทุกสูตรเลยนะครับ อ่ะมา ต่อไปแล้วก็แทนค่าเนาะ คือตรงไหนที่เป็น x อ่ะพี่แทนเลขหนึ่งไปเลยได้ไหม ถูกไหมเพราะว่าเขาต้องการหา h หนึ่งใช่ป่ะตรงไหนที่เป็น x พี่แทนเลขหนึ่งไปเลยนะ พี่แทนเลขหนึ่งไปเลย นะครับพี่แทนเลขหนึ่งไปเลย พี่แทนเลขหนึ่งไปเลย โอเคไหมพี่แทนเลขหนึ่งไปเลย หนึ่งหมดเลยอ่า เพราะฉะนั้น เราก็จะคิดเลขได้แล้วอ่ะเพราะว่าโจทย์เขาให้ทุกข้อมาแล้วถูกป่ะ อ่ะช่วยบอกพี่เลยตัวแรกคือเลข หนึ่ง คูณ ทันไหม สี่คืออะไรสี่คือ g ดัดหนึ่งอ่ะเห็นเปล่าก็คือมองมองขึ้นบนบน
บน
เออเออเอออ่ะเครื่องหมายบวกมาตัวต่อไปพูดมา
บวก สาม
อือฮึคูณ
คูณ สอง
ดี เครื่องหมายลบแล้ววงเล็บขอใหญ่ไว้ก่อนเลยนะเผื่อว่าต้องจะต้องแจกอ่ะมา พูดมา
สาม
อือฮึ
คูณสอง
อือฮึ
ลบหนึ่ง คูณสี่
อือฮึ
ส่วน สามกำลังสอง
ก็คือเก้า เห็นไหมอืม เอาใหญ่ๆมา เสร็จแล้วก็คิดเลขเนาะหนึ่งคูณสี่ได้สี่ เอ่อสามคูณสองได้หก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับ ลบนะ เอ่อสามคูณสองเป็นหกนะ หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หกลบสี่เหลือสองใช่ป่ะ สองส่วนเก้า จบ หรือลบให้เขาหน่อยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ เก้าใช่ป่ะ เก้าเศษเจ็ดส่วนเก้าจบจริงๆเห็นไหม เท่านี้ อืมโอเค